โอเคค่ะนักเรียนทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการเรียนการสอนในหน่วยนี้นะคะก็จะมีสีเทียนนะคะ ที่คุณครูมีหรือว่านักเรียนมีสีอะไรก็ แล้วแต่ที่นักเรียนที่นักเรียนมีเลยนะคะสีไม้สีชอล์กสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ มีใบงานใบนี้นะคะ โอเคตอนนี้นักเรียนทุกคนก็มีใบงานใบนี้แล้วนะคะซึ่งคุณครูแจกให้ไปแล้วเมื่อตอนต้นเดือนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นักเรียนคุณครูชอบ ผีเสื้อสีส้มอ่านักเรียนก็ นักเรียนชอบสีอะไรนักเรียนก็ระบายตามใจนักเรียนเลยนะคะ ชอบสีอะไรผีเสื้อก็จะหลายๆสีหน่อย บางคนก็อาจจะใช้สีเดียวบางคนก็จะใช้หลายสีก็ได้นะคะแล้วแต่ตามจินตนาการของนักเรียนเลย นี่คุณครูชอบสีส้มคุณครูก็ใช้สีส้มนะคะ ผีเสื้อสีส้มสวยงาม โอเค ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้เราจะเอาสีอะไรกันดี สีชมพู นะคะ สีชมพูสวยงาม อันนี้เป็นการระบายสีที่ ฝึกมือนะคะ นักเรียนจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็กดกดลงไประบายให้ทั่วๆเนาะ ใบเราจะเอาสีอะไรต้นไม้ดอกไม้ต้องเป็นใบสีเขียว สีเขียวสีเขียวเราหาสีเขียว นะคะคนไหนชอบสีเขียวเข้ม ก็เป็นเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นอะไร แตงโมแตงโมเราควรจะเป็นสีอะไรดีคะนักเรียน ใครตอบได้มั่งเอ่ยเดี๋ยวมีรางวัลนะ แตงโมเนื้อแตงโมต้องเป็นสีแดงนะคะ เอาไว้รับประทานเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์นะคะแตงโม แตงโมเราจะใช้สีแดงนะคะสำหรับเนื้อแตงโม ระบายให้ทั่วๆนะคะ ต่อไปเป็นเปลือกแตงโมนะคะ เปลือกแตงโมเราก็จะใช้สีเขียว สีเขียว ถ้าคนไหนไม่ถนัดก็ ปรับกระดาษ โอเคค่ะนักเรียน วันนี้หน่วยต้นไม้แสนรักที่คุณครูสอนไปก็หวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับการระบายสีเนาะ แล้ว เราก็จะมาเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนหน้านะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการระบายสีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า